กฎเกณฑ์ด้วยบารมีเหนือภพ ดวงจิตหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ช่วยวิญญาณเด็กหนุ่มโดนรถชน ก่อนที่ยมทูตจะมารับ ฟื้นอย่างอัศจรรย์ หลวงปู่ดู่วัดสแก อยุธยา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลวงปู่ดู่มรณภาพไปแล้ว เป็นเรื่องที่ช่วยให้เห็นถึงความเมตตาของครูบาอาจารย์ รวมทั้งยืนยันว่า ท่านสามารถช่วยเหลือลูกศิษย์ได้ แม้ท่านจะละสังขารไปแล้วก็ตาม น่าเสียดายที่ไม่อาจติดตามสอบถามชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง แต่ถึงกระนั้นก็ยังอยากจะนำมาเรียบเรียงบันทึกไว้เล่าสู่กันฟัง เหตุการณ์นี้ เริ่มต้นที่ลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ของหลวงปู่ดู่ ขับรถยนต์ไปชนเด็กหนุ่มผู้หนึ่งจนบาดเจ็บ อาการสาหัสมาก เป็นตายเท่ากัน ลูกศิษย์ผู้นี้กลุ้มใจมาก เพราะเกิดมาไม่ประสงค์จะทำบาปทำกรรมกับใคร อีกทั้งยังไม่มีบาปกรรมอันเกิดจากปาณาติบาต เขาจึงมาบนหลวงปู่ดู่ที่วัดสแก ขอร้องให้ท่านช่วยเหลือเด็กหนุ่มผู้นี้ อย่าให้ถึงขั้นต้องเสียชีวิตเลย เด็กหนุ่มนั้น ครั้งแรกก็เข้ารับการรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลในอยุธยา แต่เมื่อหมอเอาไม่อยู่ จึงถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ภายหลังจู่ๆอาการกลับฟื้นดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ แล้วก็ได้มีโอกาสตามเพื่อนมาทำบุญที่วัดสแก โดยที่ไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อน เด็กหนุ่มผู้นี้ มาทำบุญถวายสังฆทานที่กุฏิพระสายหยุด ครั้นเมื่อท่านได้ฟังเรื่องราวของเด็กชายผู้นี้แล้ว จึงสามารถปฏิปต่อและเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ เพราะท่านเอง ก็ได้ยินเรื่องราวทางฝั่งลูกศิษย์ของหลวงปู่ผู้เป็นคนขับรถยนต์ เด็กหนุ่มผู้นี้ เมื่อมาถวายสังฆทานเสร็จก็เหลือเพียงเห็นรูปหลวงปู่ดูที่ผนังกุฏิของพระสายหยุด เขาตกใจตื่นเต้นอุทานว่าหลวงปู่องค์นี้แหละที่ช่วยชีวิตเขาไว้ หลวงปู่องค์นี้เป็นคนพาดวงวิญญาณของเขากลับเข้าร่าง เขาเล่าว่าภายหลัง เข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพไม่นาน เขาก็เสียชีวิต แต่ขณะที่วิญญาณของเขาออกจากร่าง ก็มีผู้ชายนุ่งโจงกระเบนด้วยผ้าสีแดง จะมาเอาตัวเขาไป ทันใดก็มีหลวงปู่องค์หนึ่งมาขวางไว้ หลวงปู่ถามเขาว่า รู้จักชายที่นุ่งโจงกระเบนนั่นไหม เขาตอบว่าไม่รู้จัก แล้วก็บอกว่าหลวงปู่ช่วยด้วยหลวงปู่ช่วยด้วย หลวงปู่ทำท่าโบกมือไล่ครั้งเดียว ชายผู้นั้นก็หายไป หลวงปู่ถามเขาอีกว่า ไหนล่ะร่างแก เขาพยายามมอง แต่ก็จำไม่ได้ว่าอยู่ที่เตียงไหน หลวงปู่จึงพาเขาเดินไปที่เตียงเตียงหนึ่ง แล้วถามว่า นั่นใช่แกไหมล่ะ เขาเห็นแล้วก็จำได้ กราบเรียนท่านว่า ใช่ครับ จากนั้นท่านก็พาเขาเข้าไปเยือนร่างที่นอนหมดลมอยู่บนเตียง จากนั้นก็ฟื้นขึ้นมา เขาก็อาการดีขึ้นตามลำดับ แต่ทว่าเขาต้องสูญเสียขาไปข้างหนึ่ง พอกลับมาบ้าน ก็มีเพื่อนพามาทำบุญที่วัดสแก จึงได้มารู้ทีหลังว่า ที่แท้หลวงปู่องค์ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ก็คือหลวงปู่ดูวัดสแกนั่นเอง พระสายหยุดเล่าว่า เสียดายที่ไม่รู้รายละเอียดของเด็กหนุ่มผู้นั้น ทราบเพียงคร่าวๆว่า เขาเป็นคนอำเภอภาชี ประกอบกับท่านยังไม่ได้พบกับลูกศิษย์ผู้ที่เป็นคนขับรถชนเด็กหนุ่มนั้นอีก แต่ก็แปลกที่สองเรื่องราวทั้งสองฝ่ายกลับมาเชื่อมต่อกันเป็นเรื่องเดียวกันที่กุฏิของท่าน พระสายหยุดเล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องความปลื้มปิติ ในพลังเมตตาบารมีของหลวงปู่ ที่แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ก็ยังคงรับทราบ และช่วยปัดเป่าความทุกข์ของบรรดาลูกศิษย์และสัตว์โลกที่ประสบทุกข์ทั้งหลาย เรื่องนี้เป็นเรื่องยืนยันได้เป็นอย่างดี ถึงบารมีของพระรัตนตรัยและโลกวิญญาณว่า เป็นธรรมชาติที่มีอยู่จริง